วันนี้เราจะมา
อืม
ดูวิธีทำน้ำปูกันนะคะ ทางเหนือเขาเรียกน้ำปู
ตำหุ่ง
มีสองกระทะ
ตำหุ่ง
หนึ่งหม้อกับหนึ่งกระทะ เขาใช้อะไรบ้างคะป้า
มีปูมีอะไรนะเขาเรียกผัก ใบ ตะไคร้อะมันเขาว่าอะไรตะไคร้เนาะใบตะไคร้
ตะไคร้
แล้วก็ใบ ขี้มิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นเออ
อ่า
ขมิ้น
ใบมะกรูดใส่ไหม
ไม่ใส่ใบ ใบมะแก้วหรือใบ มะแก้วอะมะ ฝรั่งอะใบฝรั่ง ใส่ใบมันด้วย
ใส่ใบฝรั่ง เอาใบมาใส่ คั้นใส่ เอาปูมาทำอะไรบ้างอะคะป้า
ปู เอาปูปูมาปั่นมามาตำนี่แหละตำให้ละเอียดแล้วก็เอาใบตะไคร้ใส่ แล้วก็ใบ อะไรเขาเรียกฝรั่ง
ฝรั่ง
แล้วก็ใบขี้มิ้น
ใบขมิ้น
ใบใบขมิ้น
อ่า
ใส่สามอย่าง
สามอย่าง ตำแล้วก็คั้นเอาน้ำ
คั้นเอาน้ำเอาแต่น้ำมันเก็บไว้หนึ่งวัน
เอาแต่น้ำ หมักไว้หนึ่งวัน
เออ แล้วก็เอามาต้ม
แล้วก็กรองน้ำนั้นมาต้ม
เออ เออ
เคี่ยว จนข้น อันนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ
ยังไม่ได้
เคี่ยวไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรง
ไฟ ใช่ไฟแรงก็ไม่ได้
ที่เหนือเขาจะนิยมกินทำอะไรได้บ้าง
เอาใส่แกงหน่อไม้กับตำน้ำพริก
ใส่ ใส่แกงหน่อไม้ ตำน้ำพริก แล้วก็
ยำ
ใส่ยำ ยำหน่อไม้เนาะอีกตัวหนึ่ง
ยำหน่อไม้ ยำหน่อไม้
อร่อยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
ต้องเคี่ยวไปอีกนะคะ คล้ายๆเราเคี่ยวเหมือนกวน
เออกวนขนมกวนขนมแหละ
กวนพวกขนมอะค่ะ ต้องให้ข้นกว่านี้อีกถึงจะเก็บใส่กระปุก
ข้น ข้น
แล้วก็เก็บได้เป็นปี เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเวลาเรายกขึ้นมาแล้วมันหนืดใช่ไหมปะ
ใช่
อ่า มันหนืดเหมือนที่เรากวนขนม ปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่ง ถ้าขายตามท้องตลาดก็กิโลละห้าร้อยบาทค่ะ เกือบได้ที่แล้วค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เคี่ยวมานี่ประมาณกี่ชั่วโมงแล้วคะป้า
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึง
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ตอนนี้ บ่ายสองโมงกว่าแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ที่ต้องต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ยังไม่มันยังไม่เหนียวไงเนี่ย
ถึงจะได้ที่ยังไม่เหนียว ยังไม่หนืด
แล้วดู
คนไปเรื่อยๆ ใกล้จะได้ที่ละ
โอ้ยให้มัน
ตอนนี้ได้ที่แล้วจ้ะ รอให้เย็นก็ตักใส่ ที่เก็บ เก็บได้ นานเป็นปี
ปีสองปีก็ได้
สองปีก็ได้ค่ะ